สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการหมอความมหาชนนะครับ เราเจอกันแบบนี้ทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลา 15:35 น.ถึง 16:20 น.อยู่กับผมขจรชัย เพชรรัตน์นะครับ แน่นอนว่าวันนี้หมอความมหาชนเราคุยถึงประเด็นใหญ่ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือโครงการแอชตันอโศกนะครับ หลังจากที่ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาให้เพิกถอนใบอนุญาตนะครับคำถามคือว่าแล้วทางโครงการที่เป็นเจ้าของอย่างอนันดาเนี่ยเขาจะแสดงความรับผิดชอบอย่างไรหาทางออกอย่างไร และตัววันนี้ตัวผู้เสียหายที่จะมาพูดคุยกับเราเนี่ยเขามีความทุกข์ใจมากครับว่าคอนโดเนี้ยเหมือนถูกแช่แข็งไว้เลยครับไม่สามารถโอนได้ไม่สามารถขายได้เนี่ยตอนนี้ทำยังไงกันต่อ และยังต้องผ่อนแบงก์อีก วันนี้มาคุยกันหน่อยเกี่ยวกับข้อกฎหมายที่เกิดขึ้นและการต่อสู้เพื่อได้รับความยุติธรรมกันนะครับแขกรับเชิญของเราท่านแรกนะครับผู้ร่วมดำเนินการกับผมนะครับคุณวีรศักดิ์โชติวานิชสภาทนายรองโฆษกสภาทนายความนะครับสวัสดีครับ แล้วก็ผู้เสียหายของเราสองท่านวันนี้นะครับคุณพรชัยเลิศสถิตพงศ์นะครับแล้วก็คุณมนุนจิตสร้างสมวงศ์นะครับสวัสดีทั้งสองท่านด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ให้เราที่มาที่ไปของโครงการนี้ก่อนครับโครงการนี้จริงๆแล้วมีการเปิดขายตั้งแต่ในปีไหนฮะ
โครงการนี้จริงๆเนี่ยเปิดขายตั้งแต่ยังเป็นกระดาษอยู่เลยครับ
ยังเป็นกระดาษอยู่
ครับตั้งแต่ปี 57อะครับยังไม่ได้ก่อสร้างด้วยซ้ำครับ
ฮะ ตอนนั้นก็คือเหมือนกับเขาก็มีการมาพูดให้ฟังว่าโครงการนี้อยู่ทำเลนี้ซึ่งมันเป็นทำเลที่ดีมากถูกไหมฮะ ทำเลที่ตั้งของแอชตันอโศกเป็นทำเลตรงไหนติดอยู่กับเทอร์มินอลถูกไหมฮะ
ใช่ครับติดกับถนน อโศกนะครับติดกับใกล้เคียงกับถนนใกล้กับสี่แยกของ สุขุมวิท
ฮะ
กับถนนอโศกนะครับซึ่งตอนนั้นมีรถไฟฟ้าสองสายตัดกันก็ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากนะครับ
ฮะ แล้วตอนนั้นเองเนี่ยนะครับพี่ก็เลยสนใจ
ครับ
แล้วก็ไปซื้อนะฮะตอนซื้อเนี่ยรู้ไหมครับว่าเขามีเรื่องของการที่ลงที่ดินอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้
ผมไม่ทราบเลยครับ
ไม่ทราบ
ฮะ
นะฮะเพราะว่าผมซื้อตั้งแต่ยังเป็นโครงการยังเป็นกระดาษอยู่เลย
ฮะ
นะฮะก็ไม่ทราบว่ามีคดีความตามมาภายหลัง
พอเห็นว่าตรงนั้นทำเลมันดีเริ่มต้นเนี่ยประมาณ7โครงการนี้
ดีมากครับดีมาก 7.6 ล้าน
7.6 ล้านบาท
ครับ
ครับ
ตอนนั้นก็ตัดสินใจเลยกู้
ครับ
แบงค์เรียบร้อยเลย
คือตอนนั้นเนี่ยที่ขายกระดาษเนี่ยยังขายได้ด้วยความรวดเร็วด้วยนะครับ
โอ้ไปได้เร็วด้วยเหมือนกันนะต่อห้องก็ไปด้วยเร็วเหมือนกันเพราะโครงการนี้ทำเลดีมากๆนี่หมอบอกว่าติดรถไฟฟ้า
เร็วมาก เร็วมาก ดีมากครับ
BTS ติดห้างเทอร์มินอล
ซื้อลงทุนก็ได้ครับครับ
ฮะอันนี้เป็นโครงการที่มันต้องบอกว่าไม่มีใครรู้หรอกครับว่าอนาคตจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นคุณวิศักดิ์ครับ
ใช่ครับ
ครับ
ถ้ารู้ว่าไม่มีใคร หาเรื่องที่จะให้ตัวเองต้องเดือดร้อนต้องเจ็บตัว
ฮะ
แต่ทุกคนเห็นทำเล เห็นการประชาสัมพันธ์เห็นการขายโดยคำพรรณนานะครับ
ฮะ
ถึงโครงการถึงศักยภาพในอนาคตเนี่ย ทุกคนเนี่ย ถ้าเป็นผมนะฮะตอนนั้นเนี่ย
อืม
ผมก็สนใจเหมือนกันนะ
อืม
<laughs> แต่เนื่องจากว่าผมเนี่ยมีบ้านพักอาศัยอยู่ย่านหัวหมากอยู่แล้ว
ฮะ
นะครับ เพราะว่า มันทำเลครับตรงนั้นเนี่ย
ฮะ
คือหลาย เจ้าของร่วมหลายท่านเนี่ยก็ เป็นคนที่มีอายุมากแล้ว
อืม
นะก็คิดว่าอยู่ตรงนั้นเนี่ยทำเลใจกลางสุขุมวิทเนี่ยโรงพยาบาลก็มี
ครับ อืม
รถก็ไม่ต้องใช้ละ
อืม
นะฮะก็อยากจะอยู่ตรงนั้นนะแล้วก็ซื้อกันเยอะด้วยนะต่างชาติก็ซื้อเยอะครับ
ฮะ ครับ ครับ
นะฮะซื้อหลายชาติแล้วก็ จำนวนมีมากกว่า100ห้องนะครับ
ฮะ
ที่เป็นต่างชาติที่มาซื้อ
คือที่ปี57ก็เปิดขายถูกไหมฮะแต่ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือตอนที่คุณศรีสุวรรณจรรยาไปฟ้องร้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ช่วงนั้นประมาณปีเท่าไหร่
ปี59ครับเดือนมิถุนายนปี59เนี่ยพี่ศรีเนี่ยไปฟ้องนะครับโดย
ปี 59 ฮะ
ผู้ฟ้องเนี่ยคือชาวบ้านข้างหลัง
คือเหมือนประมาณว่าเขาก่อสร้างปั๊บแล้วหินเหินมันตกลงมาเขาก็เลยไปร้องเรียนบอกว่าเนี่ยโครงการนี้ก่อสร้างแล้วมันกระทบต่อชาวบ้านที่อยู่บริเวณโดยรอบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
จุดเดียวเท่านั้นหินก้อนเดียวเท่านั้น
หินก้อนเดียวแต่ไม่ไปซ่อมไงครับ
เออ
นะฮะมันก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ
มันเป็นเรื่องใหญ่เลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับคือ ผู้ประกอบการเนี่ย อาจจะไปดูแลเขาไม่ดีอะครับ
อืม
นะฮะว่าเขาเองเนี่ยอาจจะเรื่องความรวดเร็วอันนี้ผมไม่ทราบนะแต่มันต้องมีจุดอะไรที่ทำให้เขาแค้นใจ
อืม อืม
นะครับเขาก็เลยไปหาพี่ศรีนะ
ฮะ
พี่ศรีก็เป็นทนายของเขานะฮะ
อืม
แล้วด้วยสไตล์ของพี่ศรีเนี่ยพี่ศรีแกก็คุยฮะ
อืม
นะฮะแล้วแกก็มาคุยเจอ5ข้อ
ยังไงฮะ
คือ5ข้อที่แกฟ้องเนี่ยข้อที่1เนี่ยคือเรื่องเกี่ยวกับที่ศาลปกครองสูงสุดตัดสินไปแล้วนะครับก็คือเป็นที่ดินของรฟม.นะครับที่ศาลปกครองสูงสุดเนี่ย
อืม ครับ
พิพากษาว่าเอามาใช้ไม่ได้
อืม
นะรฟม.ไม่มีอำนาจที่จะมาใช้ไม่ได้เป็นที่ดินเวนคืน
ครับ
นะครับข้อที่2เนี่ยเป็นเรื่อง EIA นะครับ
อืม
ข้อที่3เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าพี่ศรีแกไปคุยว่าโครงการเนี่ย สร้างบนที่สาธารณะ
ฮะ
นะฮะข้อที่4กับ5เนี่ยเป็นเรื่องของรฟม.นะ
อืม
ซึ่งศาลปกครองกลางเนี่ยก็ได้ตัดสินในเวลาต่อมาเนี่ยครับนะฮะก็4ข้อ2
อืม
3 4 5เนี่ย
อืม
ศาลปกครองก็ พิพากษานะครับว่าศาลปกครองกลางนะครับยังไม่สูงสุดนะฮะพิพากษาว่า ผู้ฟ้องไม่มีคุณสมบัติ
อืม
นะก็ยกฟ้อง4ข้อ
ตอนนั้นยกฟ้องไปเลย
ยกฟ้อง4ข้อนะครับแต่ข้อ1เนี่ยไม่ยก
ฮะ ข้อหนึ่งคือ
ข้อ1คือเพิกถอนใบอนุญาต
โอ้โหอันนี้ตรงเนี้ยสำคัญตรงนี้อ่ะสี่ข้อยกเลิกข้อหนึ่งไม่ยกเลิก
นะฮะ ข้อ 1ไม่ยกเลิกครับก็ยังติดเรื่องที่ของที่ดินเนี่ยครับที่ไม่ถูกต้องแล้วก็พิพากษาเพิกถอนใบอนุญาตในชั้นศาลปกครองกลาง
ฮะต่อฮะ ฮะ อืม ครับ
นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยทุกฝ่ายก็อุทธรณ์
อืม
นะครับอุทธรณ์ในเวลาต่อมา
ครับทีนี้เนี่ยพอเราได้ทราบถึงไทม์ไลน์แบบนี้เนี่ยตอนนั้นที่ซื้อที่น่าจะมีการผ่อนไปแล้วบ้างบางส่วนถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่
รู้ไหมครับว่าโครงการนี้มันมีคดีความอยู่
คือปี57เนี่ย มันยังไม่มีคดีไงครับ
ตอนนั้นพี่เรียบร้อยไปแล้วไง
ผมว่าเรียบร้อยครับ
พี่จองไปแล้ว
จองไปแล้ว
พี่เหมือนกันใช่ไหมฮะปี57 เหมือนกัน
ใช่ครับ แต่มีคนที่มาหลังปี59เนี่ย
อ่า
นะครับ โครงการเนี่ยก็ มีสัญญาที่มันไม่เหมือนกัน
เอาอย่างนี้ก่อนเบรกแป๊บนึงนะ57สัญญาอีกแบบหนึ่งเพราะยังไม่มีกรณีพิพาทเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเพิกถอนใบอนุญาตในการก่อสร้าง
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
พี่ก็เซ็นตามปกติแต่หลังจากปี59
ครับ คือต้องชี้แจงอย่างนี้ครับว่าปี59เนี่ยโดนคดีที่1ปี60โดนคดีที่2ด้วย
ฮะ ฮะ
สยามสมาคมที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยก็ไปทำหินหล่นใส่เขาเหมือนกัน
อ๋อหล่นอีกแล้ว
เขาก็ฟ้องอีก
อ่ะ
นะฟ้องปี60เขาฟ้องนะ
อืม
ปี60เนี่ยปลายปี60เนี่ย คดีที่1เนี่ยนะครับเขา ขอโทษครับคดีที่2เนี่ยนะครับเขาขอคุ้มครองชั่วคราว
อืม อืม
นะครับซึ่งคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยศาลยกคำฟ้องขอคุ้มครองชั่วคราว
ฮะ
เนื่องจากว่า ศาลคิดว่านะครับศาลพิจารณาว่า ไอ้เรื่องหินหล่นนะคือตึกมันจะเสร็จอยู่แล้วครับเรื่องการสั่นสะเทือนนะมันคงไม่มีแล้วครับแล้วมันสร้างมันจะเสร็จอยู่แล้วนะครับผมคิดไอ้ผู้ฟ้องนี่เป็นคดีที่1ครับผู้ขอคุ้มครองชั่วคราวนะครับขอโทษทีครับนะพูดผิดนะ
ฮะ เออ เออ ฮะ อืม
ศาลยกคำฟ้องนะครับในปี61นะครับ
อืม
ยกคำฟ้องคุ้มครองขอคุ้มครองชั่วคราวตึกก็สร้างจนเสร็จ
ครับ ครับ
นะแล้วก็โอนนะครับทีนี้โอนเนี่ยนะครับ
อืม
โอนปี61เดือนเมษายน
อืม ฮะ
นะครับก็โอนนะครับตอนนั้นโอนก็มาติดเรื่องอีกนะว่าโอนไม่ได้
อ่า
นะเนื่องจากว่า ผู้ประกอบการเนี่ยบอกว่ามีปัญหาเรื่องใบรับรองอาคาร นะครับอ.6
ฮะ
นะครับยังไม่เรียบร้อย
ฮะ
นะตอนนั้นเนี่ยก็ขอเวลา1ปีนะครับในการ
ขอ 1 ปี
ใช่ครับคือตอนนั้นเนี่ยมีการมาคุยกับเจ้าของร่วมนะฮะว่าในสัญญาเนี่ยให้เซ็นว่า3
อ่า
option นะ
อ่า
option ที่1เนี่ย ก็คือถ้าไม่พอใจก็เอาเงินคืนไปเลย
นั่น
นะ
คืนได้หมดเลย
คืนได้หมดเลยครับคืนได้หมดเลยครับ
คืนได้หมดเลย option แรกเป็นแบบนี้
option 1ก็นะ option 1 option ที่2เนี่ยก็คือ ขอแลกเป็นโครงการอื่นของบริษัทได้
นั่นหมายความว่าคุณจะสามารถไปอยู่โครงการอื่นภายใต้แบรนด์อนันดาได้
ได้
แล้วแต่ว่าคุณจะสะดวกทำเลไหนก็แลกกันแบบนี้
ก็แลกไปเลย
option ที่2
ครับ option ที่3เนี่ยนะครับก็คือถ้าอยู่ต่อเนี่ยให้ส่วนลด
ครับ อืม
นะซึ่งเราเนี่ยก็คิดว่า โครงการเนี่ยมีปัญหาเรื่องใบอ.6 นะครับแล้วก็ทราบมาว่ามันเป็นเรื่องพื้นที่สีเขียว
อืม อืม
มันแก้ไขได้ครับ
ตอนนั้นเราทราบข่าวจากโครงการให้ข่าวแบบนั้นใช่ไหมฮะ
โครงการบอกเรานะครับ
หรือ ไอพื้นที่สีเขียวเนี่ย
นะฮะใช่ฮะเซลล์บอกเซลล์บอก
เป็นโครงการบอกว่าไอ้มันติดปัญหาเนี่ย
ใช่
มันติดปัญหาตรงพื้นที่สีเขียวซึ่งโดยรวมปกติท่านผู้ชมต้องบอกกันว่าเวลาก่อสร้างโครงการต่างๆเนี่ยถ้ามีปัญหาแบบนี้ส่วนใหญ่เขาจะแก้ไขได้คือการอาจไปเพิ่มพื้นที่สีเขียวในโครงการนั้นๆเราคิดว่าแบบนั้นน่าจะแก้ปัญหาได้ง่ายไม่คิดว่าจะมีอะไรติดขัดถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ ก็มันอาจจะมีเรื่องที่จอดรถเรื่องอะไรไม่พออย่างเงี้ยฮะคือเรื่องคอนโดมันก็เรื่องปกติอะครับสร้างบ้านยังมีเลยใช่ไหมฮะ
ฮะ ครับ ยังคงมั่นใจที่จะยืนยันไปต่อกับโครงการนี้
ใช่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 แต่นัยยะสำคัญคือไม่ได้บอกนะครับว่าติดคดี
ครับ
เขาไม่เคยบอกเลยใช่ไหม
ตั้งแต่ถูกฟ้องเนี่ยปี59มิถุนา59นะครับคดีที่2มีนา60เนี่ย
อืม
ไม่ทราบครับ
อืม
ผู้ฟ้องผู้เจ้าของร่วมทุกท่านเนี่ยมาทราบเนี่ยวันที่30กรกฎาคมปี64อยู่มาแล้ว3ปีเนี่ย
ทุกคนมาทราบบทว่ามันมีคดีเกี่ยวกับเนี่ย การจะเพิกถอนใบอนุญาตก่อสร้างเนี่ยปี64เหรอ
คือพอเราไปโอนเนี่ยครับถ้ามีคนหนึ่งทราบใช่ไหมฮะก็จะบอกต่อกันแน่นอน
ฮะ อ่า อ่า
มันไม่มีครับ
แต่มันไม่มีใครได้โอนถูกไหมตอนนั้น
โอนเป็นโอนครับทุกคนโอนที่กรมที่ดิน
อ่า อ่า
นะโอนการโอนเนี่ยก็คือผมเล่าอีกนิดนึงครับก็คือวันที่30เมษายน61เนี่ยเขาขอขยาย1ปีใช่ไหมฮะ
อืม
ปรากฏว่า15มิถุนาเนี่ยเขาก็ได้ใบอ6ละ
อืมอืม
แล้วก็เริ่มโอนกันเลย
อ๋อ
มิถุนา61นะครับมันเมษาพฤษภามิถุนาแค่2เดือนเอง
ฮะ
ก็ได้ใบอ6ก็โอนได้เราก็ไปกรมที่ดิน
ครับ อืม
นะก็โอนได้ปกติเลยกรมที่ดินก็มีหนังสือตาคุดโอนได้
อืม
ใช่ไหมพี่แนทก็โอนกันได้ปกติ
ครับใช่ครับผมครับโอนปกติไม่มีปัญหาอะไร
ก็ไม่มีอะไรเนี่ยครับก็โอนแล้วก็อยู่กันมา3ปีด้วย
ฮะ ฮะ
นะถ้ามันมีคนทราบเนี่ยมันต้องมีข่าวมาแล้วเอ้ยเธอทราบไหมอะไรเนี่ยในห้องมันต้องแชร์กันอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้น
64เนี่ยที่ทราบเพราะมันมีคำพิพากษาของศาลปกครองกลาง
ใช่ครับ
แล้วเราออกเป็นข่าวด้วย
ออกมา
ใช่แล้วทราบจากสื่อด้วยครับ
ถูกไหมฮะ แล้วทราบจากสื่อด้วย
อันนี้ครับ
ยังไงฮะอย่างนี้
ก็คือ ผมเข้าใจว่าไทม์ไลน์มันมาเดินสะดุดในปี
อืม
64เนี่ยนะฮะที่ทราบเนี่ยเพราะในปี
อืม
64 นั้นเนี่ยศาลปกครองกลางเนี่ย
ครับ
ได้มีคำพิพากษาในคดีที่คุณศรีสุวรรณ ฟ้อง
อืม
นะให้กับชาวบ้าน
ครับ
นะฮะแล้วก็ คดีเนี่ยมันขึ้นไปอุทธรณ์ไปยังศาลปกครองสูงสุดเนี่ย
อืม
ในปีเดียวกัน
ครับ
คือปี 64 เพราะคดีปกครองเนี่ยเวลาจะอุทธรณ์เนี่ยมันเร็ว
ครับ อืม
เพราะในคดีปกครองจะไม่มีการอนุญาตให้ขยายระยะเวลาในการยื่นอุทธรณ์โดยอ้างเหตุโน้นเหตุนี้เหมือนกับศาลทั่วไป
ครับ ครับ
เพราะงั้นจะต้องยื่นอุทธรณ์ภายใน1เดือนนับแต่วันที่ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษา
อืม
นะครับทีนี้ย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของคำฟ้อง
อืม
นะแล้วก็มันมีประเด็น1 2 3 4 5แล้ว ประมาณ เกือบทุกประเด็นเนี่ยยกเว้นประเด็นเดียวที่ศาลวินิจฉัยนอกนั้นเนี่ยศาลยกฟ้องเพราะศาล
ฮะ
ให้เหตุผลว่าโจทก์เนี่ยไม่ได้เป็นผู้ที่มีอำนาจฟ้องในประเด็นดังกล่าวเพราะไม่ได้มี
ส่วนร่วมอะไรนั้นๆอ่า
ส่วนร่วมไม่ได้มีที่ดินอะไรอยู่นั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นบริเวณข้างเคียง
ฮะ ฮะ คือรับหน้าที่เป็นคนฟ้องให้เฉย
แต่ประเด็นที่ศาลวินิจฉัยเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดเลย
อืม
เพราะเป็นประเด็นที่ชี้เป็นชี้ตายถึงใบอนุญาตในการก่อสร้าง
ครับ
อันนี้นะครับ ประกอบกับเนื่องจากว่า เวลาร้องขอคุ้มครองชั่วคราว
อืม
ศาลไม่อนุญาต
อืม
มันก็เลยทำให้คดีก็ดำเนินต่อก่อสร้างก็ดำเนินการต่อ
อืม
เรื่องของการโอนการอะไรต่างๆมันก็เดินของมันไปเรื่อย
อืม
ก็เท่ากับว่าเป็นการสะสมความเสียหายให้กับลูกบ้านซึ่งเป็นผู้บริโภคทั้งรายเก่ารายใหม่ไปพร้อมๆกันนะครับรายใหม่ก็เห็นว่ารายเก่าก็โอนได้ ก็ จองก็ซื้อ
ฮะ
มันก็เป็นตามกันไปนะครับ อันนี้มันเป็นประเด็นที่สำคัญมากที่สุดเลย
เออ ครับ
นะครับ ในเรื่องพวกนี้ครับ
คือตั้งแต่เริ่มต้นเลยปัญหามันมีความผิดพลาดคือมันผูกปมผิดตั้งแต่เริ่มต้นแล้วทีเนี้ยมันเกิดปัญหามากมายแล้วกระทั่งตอนนี้เกิดความเสียหายในวงกว้างจริงๆท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมากันต่อนะครับเกี่ยวกับโครงการใหญ่อย่างแอชตันอโศกจะหาทางออกให้กับลูกบ้านอย่างไรผู้เสียหายจะได้รับความเป็นธรรมหรือไม่แล้วถึงขั้นต้องทุบตึกทิ้งหรือเปล่าช่วงหน้าติดตามหมอความมหาชนครับ